สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูฟิล์มนะคะ เราจะเรียนในหน่วยหน่วยน้ำดินหินเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ สัปดาห์นี้ เราเรียนหน่วย น้ำดินหิน น้ำดินหินเด็กๆได้เตรียมวัสดุอุปกรณ์ไว้ไหมคะ ก็จะมี มีดิน มีหิน แล้วก็มีน้ำ เด็กๆลองสังเกตดูซิว่า น้ำแล้วก็ดินแล้วก็หินมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง แตกต่างกันยังไงคะ ดิน เด็กๆลองสัมผัสดูซิผิวสัมผัสของดิน ก็จะนุ่ม บางชนิดก็จะหยาบใช่ไหมคะ บางชนิดก็จะนุ่ม ต่อไปหินล่ะคะ เด็กๆลองสัมผัสหินดู หินมีลักษณะเป็นยังไง แข็ง ใช่ไหมคะ มีลักษณะแข็ง แล้วน้ำล่ะคะ น้ำ ก็จะเป็นของเหลว ใช่ไหมคะ อ่ะ ลองดม ดมกลิ่นของดิน ดินมีกลิ่นไหมคะ ของบางคนอาจจะไม่มี บางคนอาจจะมีกลิ่นนะคะ ต่อไป หินมีกลิ่นไหมเอ่ย อ่ะ เด็กๆลองดมดูสิคะ มีไหมคะ มีกลิ่นไหมเอ่ย ไม่มีกลิ่น ต่อไป น้ำ อ่ะ เด็กๆลองดมดูน้ำ มีกลิ่นไหมคะ น้ำบางที่ก็อาจจะมีกลิ่น ถ้าน้ำที่มีสิ่งเจือปนลงไปในน้ำ ก็อาจจะมีกลิ่น แล้วก็ทำให้น้ำเปลี่ยนสี อย่างเช่น แก้วนี้น้ำเปลี่ยนสีกลายเป็นสีอะไรคะ สีดำ ส่วนน้ำแก้วนี้ไม่มีสิ่งเจือปนลงไป เป็นสีอะไรคะ สีใส สีใสใช่ไหมคะ ต่อไป หินของเด็กๆเป็นสีอะไรเอ่ย หินของเด็กๆเป็นสี สีอะไรคะ หินของคุณครูจะเป็นสีขาว มีลักษณะแข็ง ส่วนดิน ดินของคุณครูจะเป็นสีดำ ดินของเด็กๆเป็นสีอะไรกันคะ ดินนะคะก็จะเกิดการทับถมจากซากพืชซากสัตว์ ทับถมกันไปนานๆในระยะเวลานานๆก็เลยกลายเป็นดินอย่างที่เราเห็นนะคะ นี่ ดินก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปเหมือนกันจะมีทั้งดินที่มีลักษณะนุ่มเหนียวหยาบอ่ะ ต่อไปหินนะคะก็จะมีความแตกต่างกันออกไปเหมือนกันอย่างเช่นสีของหิน หินแต่ละชนิดหรือหินแต่ละที่ก็จะมีสีที่แตกต่างกัน ส่วนน้ำ น้ำถ้ามีสิ่งเจือปนลงไปก็จะอาจจะกลายเป็นสีต่างๆสีอื่นหรือว่ามีกลิ่นด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่มีสิ่งเจือปนอะไรลงไปเลยน้ำก็จะมีลักษณะที่ใส แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ โอเคค่ะต่อไปก็ให้เด็กๆไปทำกิจกรรมปั้นดินเหนียวถ้าบ้านใครนะคะไม่มีดินเหนียวก็อาจจะปั้นทรายแทนนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย